สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pim & Pink Channel วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่น
ของเล่นที่เราได้มาใหม่นะทุกคน
แล้วก็มีของเล่นตัววางด้วย
ถูกต้องตามที่น้องพูด
แล้วก็ของเล่นปัจจุบั
อันนี้มันมีของเล่นโบรา
น
นี่
ณ
แล้วก็ยีราฟ
ก็คือของเล่นยุคแม่เนาะทุกคนตอนแม่เด็กๆมันเขาเรียกอะไรรู้ไหม
อันนี้ของเล่น อันนี้มันคือตุ๊กตา
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ อ๋อมียีราฟอีกตัวใหม่ยีราฟตัวใหม่
อันนี้คืออะไร เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นขนมเหมือนบ๊วยแผ่นเนาะ สมัยแม่กับพ่อเด็กๆมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเป็นบ๊วยแผ่นเดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
แล้วก็เป่าให้ดูด้วย
อ๋อเดี๋ยวใช่เดี๋ยวเราจะเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์ให้ดูด้วยน้องบอก
อันนี้ก็คือของเล่นสมัย
และนี้
เดี๋ยวอยากลองก็
อันนี้พิงของพิงได้อะไรไหนบอกเพื่อนๆหน่อย
อันนี้มันคือของเล่นเจ้าหญิง
อ๋อของเล่นเจ้าหญิงอันนี้เป็นของเล่นสมัยใหม่นะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นของเล่นสมัย
อันนี้มันของ
มีเล็บปลอม
ใหม่ มีเล็บ มีแหวนฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว <laughs> มีแหวนมีกิฟต์สารพัดเลยเดี๋ยวเราดูที่เรามาเริ่มต้นจากอะไรกัน นี่ก็คือฝั่งเนี้ยของเล่นสมัยใหม่ Care Bear นี่ก็คือของเล่นยุค
อันนี้ก็ยุค 90
90 ประมาณนั้นโบราณโบราณ
แล้วอันเนี้ย อะไร
เราจะมาเริ่มอะไรกันก่อนดี
อันนี้
ไหนทุกคนมาเริ่มของพี่พิมพ์กันก่อนนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนน้องพิงเล่นเป็นไหม
เป็นค่ะ
อันนี้มันเป็นแบบ
จริงเหรอ
เหมือน
พี่เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู
จะบอกว่าเหมือนตัวต่อตัวคล้องอ่ะเพื่อนๆก็คือว่าเราจะเอามาต่อเป็นสร้อยข้อมือ
เดี๋ยวหนูจะให้ดู
เป็นสร้อยคอก็ได้อ่ะเดี๋ยวน้องทำให้ดู
นี่
มาต่อเป็นเหมือนโซ่
นี่
ทุกคนเคยเห็นโซ่ไหม ใช่คือเราจะทำสร้อยข้อมือก็ได้นะเดี๋ยวให้พี่พิมพ์ต่อดูยาวๆต่อยาวๆแล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง ที่จริงมันก็ทำแหวนได้นะแต่ว่ามันน้อยทุกคนมันสั้น
ที่เคยทำแหวนอยู่มันก็ได้อยู่
เอามาคล้องกันแล้วไม่ยาก ก็เหมือนคล้ายๆหนังยาง หนังยางที่เวลาเราเอามากระโดดอ่ะทุกคนมันคล้ายๆกัน
กระโดด
นี่มาแม่จะทำให้ดูพี่พิมพ์ได้ระดับหนึ่งแล้วข้อมือพี่พิมพ์ นี่มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้ต้องใส่อีกอันหนึ่งสั้นไปสั้นไป สั้นไปสั้นไป ให้เสมอเสมอกัน โอเค ชึบ เรามาแต่งตัวเจ้าหญิงกัน มันจะไม่ให้เราคล้องอยู่เรื่อย ได้ไหม สวยไหม สีสันสดใส ว้าวว้าวว้าวเลย นี่ อ่ะน้องกำลังต่ออยู่ต่อไปเราจะมาอะไรกันดี
ของทิ้ง
ขนม ลองขนมดีกว่า เราหิวแล้ว เรามาลองขนมกัน ดูซิบ๊วยแผ่นอันนี้ แม่พุทธเรียกเองว่าบ๊วยแผ่นนะ แม่กับพ่อคิดว่ามันคือบ๊วยแผ่นแต่ที่จริงมันรสชาติเหมือนบ๊วยอ่ะทุกคน จะบอกว่าขนมอะไรก็ไม่รู้สิเนาะตอนเด็กๆก็ไม่ได้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจงอ่ะไปที่ร้านก็หยิบเลย <laughs> ซื้อเลย มันจะเปรี้ยวๆหวานๆกลิ่นมันจะประมาณนั้นน่ะกลิ่นอ่ะบ่งบอกถึงว่าเหมือนจะเปรี้ยวๆเป็นไงคะเด็กเด็กสมัยใหม่โอเคไหม
ไหนอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลย
ถึงขั้นกลืนน้ำลายแล้วเด็กๆถึงขั้นกลืนน้ำลายทีเดียว เป็นของยุคสมัยแม่เด็กๆลองชิมซิ
ไม่
<laughs> เอาเด็กเด็กสมัยไหนลองชิมซิ เดี๋ยวแม่พุทธชิมให้ดูแล้วกันนะ
อี
มันไม่อีมันสุดยอด
เหมือนขี้เลย
มันไม่ขี้สิ
<laughs>
มันจะเหมือนขี้ยังไงน้องบอกเหมือนขี้
แล้วก็ลองกินหน่อย
ขี้อะไรอ่ะอร่อยขนาดนี้
ให้พี่พิมพ์ลองชิมอันหนึ่งดิพี่พิมพ์ชิมหน่อย ว่าเป็นยังไง
มันยังไงอ่ะรสชาติ
คือมันแทบไม่ติดเปรี้ยวเท่าไหร่
อ่ะเข้าไปเลย
มันหวานอ่ะ มันเป็นบ๊วยอ่ะเพื่อนๆมันเหมือนบ๊วยนะ อาจจะชอบก็ได้นะ ติดใจก็ได้
มันไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
น้องพิงลองไหม
ไม่
ไม่ลองเหรอเพื่อนๆหน้าปากอ้าว <laughs> อร่อยไหมเพื่อนๆมาแม่พุทธสองอันแล้ว เป็นไง อร่อยไหม อย่างเงี้ยเด็กสมัยใหม่ทุกคน ก็เลยไม่ค่อยรู้จัก แต่มันสุดยอดสำหรับยุค 90 มากโอเค ต่อไป
เรื่องของ
ทำไมมันจืด
ของดิ
พิงกว่า
อ่ะ
มันหวานหวาน
เรื่องของพิงกว่า
หวานหวานแต่มันไม่ได้หวานมากขนาดนั้น
เรื่องของหนูไหม
เดี๋ยว
ต่อไปเรามารีวิวอะไรกันดี
ของ
ของพิงก่อนของพิงก่อน
อ๋อของพิงของพิง
ของพิงก่อน
ทุกคนดูนะพิงกำลังจะให้น้องพิงรีวิวให้เพื่อนๆดูสิว่ามันคืออะไรคะมันมีอะไรบ้างอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย
ทั้งเล็บ
แนะนำเพื่อนๆหน่อย
แล้วก็ มีทั้งแหวน
ติดเล็บนะเพื่อนๆติดเล็บ นี่แหวนเพชร5
แล้ว
กะรัตนะเพื่อนๆแหวนเพชร5
ก็
กะรัต
มีกิฟอีกหนึ่ง
อันนี้เป็น พลอยชมพู10 กะรัต
นี่ก็สร้อยคอ
อ๋ออันนี้สร้อยคอนะเพื่อนๆสร้อยคอสร้อยคอดอกไม้
อันนี้ก็ดอกไม้ นี่ก็ดอกไม้
อันนี้ที่จริงอันนี้คือกิฟต์นะทุกคนแต่ที่จริงมันแยกกันมาแล้วก็มันให้มาติดกาวแม่พุทธก็ติดเรียบร้อยแล้วนี่มันเป็นแบบกิฟต์เจ้าหญิง
ก็มี
จริงๆสวยนะเวลาไปเที่ยวงานแฟนซีอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน เป็นหางอะไรเอ่ย
หางเงือก
หางนางเงือกน้องบอกมันเป็นกิ๊บเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่แม่พุธก็ไปติดกาวเหมือนกันเขาให้กาวมา
นี่
นี่สวยไหม
เขาต้องใส่แบบนี้
น้องบอกอันนี้ก็คือเป็นงานแฟนซีนะเพื่อนๆนะ สวยนะเวลามีงานที่โรงเรียนอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ประมาณนี้นะเวลามีงานที่โรงเรียนก็ใส่ได้
แม่ พี่ยาของหนู
อ๋อพี่พิมพ์ติดให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ของหนูตั้ง
เป็นเล็บเจ้าหญิง
ของหนูตั้งหากว่าเหรอ
โอเคของหนูต่างหาก
แต่ จริงอ่ะพี่โตแล้วพี่ยังใส่ไม่ได้
อ๋อเหรอยังโตแล้วใช่ไหมมันเป็นอันเล็กๆอ่ะทุกคนมันนิ้วเล็กสำหรับนิ้วน้องพิงค์อะไรอย่างนี้ของพี่พิมพ์อาจจะ เลย นี่เล็บจริงเลยไปนิดนึงนี่ต่อไปบอกเพื่อนๆนี่คืออะไร
แค่แบบ
อันนี้ Care Bear
นี่ ใครให้ก็ไม่รู้
อันนี้ใครให้ก็ไม่รู้ น้องบอกใครให้ก็ไม่รู้
นี่มันชอบด้วย
นี่ นะน้องชอบมากนี่ Care Bear แต่ Care Bear รุ่นนี้อะไรรู้ไหมเพื่อนๆตูดโบ อันนี้ก็คือไปใส่เอาไว้ใส่กับฝาพวกน้ำยาบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆสวยมากมันเป็นพวงกุญแจได้
เหมือนของการ์ดเลย
เหมือนกัดก็คือเพื่อนน้องพิงค์นะทุกคนที่น้องพิงค์เรียกเหมือนของกัด
นี่แต่ไว้อันนี้
อ๋อเดี๋ยวเราให้เพื่อนดูอันนี้ก่อน
นี่อะไรจังเลย
ของมีค่าของเราทุกคน เรามีแหวนเพชร เยอะมาก
แล้วก็มี
หลายกะรัตเลยทุกคน
แล้วก็มีสไปเดอร์แมน
น้องพิงค์รวยมาก
นี่คะนี้
นี่ทุกคน พี่พิมพ์ไปขุดสมบัติมา
แหวนเพชร
ไว้ช่องปากของพิง
นี่ดอกไม้เอาสมบัติของพิงค์ใช่นี่ก็คือกล่องสมบัติของน้องพิงค์
และนี่ก็คือเทปม้วนนะคะ
นี่มันของช่องปากของพิง
อันนี้ก็คือแหวนทุกคนที่ ยุคสมัยแม่พุทธนี่แหละ
นี่มันของหนู
ก็คือเมื่อก่อนถ้าทุกคนเคยเห็นเนาะถ้าว่าพ่อแม่เคยพาไปเที่ยวที่เป็นหมุนไข่อ่ะเมื่อก่อนมันก็จะอยู่ในไข่โบราณอ่ะ พอหมุนไข่ออกมาก็เปิดปุ๊บมันอาจจะมีแหวนพวกนี้ทุกคนเคยเห็นไหมตู้หมุนไข่โบราณ
เห็น
ที่ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินมันไข่เล็กๆอ่ะ
แม่จริงอ่ะหนูเห็น
อ๋อน้องพิงค์เคยเห็นใช่
ตรงนั้นแม่เคย
ร้านขายขนมโบราณอาจจะมี ก็คือประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้นะทุกคนแหวนโบราณของเรา
นี่
ซึ่งเก็บไว้หลายพันปีแล้ว ต่อไป
ยูยะ
อ๋อรีวิวยีราฟยืนโชว์ให้สวยสง่าอยู่แล้วเราไม่ต้องรีวิวยีราฟกำลังรีวิวตัวเองอยู่ตอนนี้โอเคต่อไป
พี่ฟัง
เรามาดูกัน
อันนี้ครับตัวสำคัญเลยตัวสำคัญเลย
อ้าว หัวใจสำคัญของยุค 90
แม่หนูขอเอาลูกหัวใจ
ซึ่งอันเนี้ย
แม่
เด็กสมัยนี้ก็ชอบนะ
ไหนลงมาได้แม่
เดี๋ยวแม่พุทธจะเป่าให้ดูว่า
ให้หนูเป่า
จะสอนเป่า มันเป็นหัวใจสำคัญของยุค 90 เลยทีเดียวทุกคน
หนูชอบ
มาน้องพิงค์มาเลยดูดิ คือถ้าสมมุติว่า
ทำได้ไป
เรา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่พุทธทำให้ดู คือถ้าเป็นยุคสมัยก่อนอ่ะตอนแม่พุทธเด็กๆอ่ะทุกคน คือทั้งหมดแล้วนี่ต้องไปร้านไปซื้ออีกนะ มันเป็นอะไรที่ ยุคนั้นเขา ฮิตกัน มันมีเจาะมันมีแหลมๆนะที่ฝาให้เจาะตรงนี้นะ ปื๊ด กดลงไป กดให้มันเป็นรู พอมันเป็นรูแล้วมา เรามาดูกัน นี่แม่พุทธซื้อมา10 บาทเอง2 อัน10 บาท เดี๋ยวรอดูนะ มันจะออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะม้วนหนาๆนิดนึงนะบางมันก็จะแตกง่ายอ่ะทุกคนบางมันจะ แตกง่ายปอกไม่ออกโอเค ทุกคนดู พอเราได้แบบ น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวแม่พุทธจะทำเทคนิคตอนเด็กๆให้ดู <laughs> เดี๋ยวนะ
อันนี้ที่อยากบอกว่าห้ามกินนะทุกคน
ห้ามกินแต่อมได้
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวแม่พุทธจะทำให้ดูตอนเด็กๆอม
ตอนเด็กๆเขาต้องทำยังไงครับ แล้วปั่นปั่นไป
เพื่อให้มันเป็นปั่นรูปให้มันมาห่อกันอยู่ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยว อันนี้เทคนิคเด็กของเด็กสมัยนั้น ให้มันชุ่มๆหน่อย ลองดูนะจะออกไหมนะ โอเค
ว้า
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วครับ
อุ้ย อุ้ยใหญ่มาก โอ้โห ระวังมันแตกใส่หน้าด้วยนะทุกคน
โหสมัยก่อนนะครับเขามีการเตาะด้วยนะเขา <laughs> เรียกว่าเตาะ
ใหญ่มาก มันเหมือนลูกโป่งแบบสมัยเนี้ยเลยอะ
ใช
แต่ว่าเขาแค่มันเป็นแบบใสๆ
่
ต้องใช้แรงเป่าเยอะเหมือนกันนะทุกคน
แม่พุทธจะไม่กล้าให้ใหญ่มากนะเพราะกลัวมันบางแล้วมันแตกง่ายทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงแม่พุทธเรียกว่าเดี๋ยวมัน
เหมือนถุงพลาสติกเลยอะ
เหมือนมันเป็นรูเป็นรูลมออกไม่ได้ <laughs> ลมออกแล้วมันจะแฟบ
เฮ้
ก็ประมาณนี้นะ
ยวิงกี้อย่าหยิบ
กลิ่นมันก็จะเป็นกาวๆ แล้วเมื่อก่อนเขาจะเตาะเพื่อให้
มันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้นทุกคน แต่บางทีการเตาะก็ไม่ใช่ว่าใหญ่เสมอไปนะ
มันอาจจะแฟบเลยก็ได้
เตาะบางทีก็คือพังไปเลยก็มีโอเคเดี๋ยวแม่พุทธจะทำให้ดูว่าการเตาะเป็นยังไง
ไม่ ไม่
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวแม่พุทธจะค่อยๆเตาะคือน้องกลัวว่าเตาะแล้วอ่ะพัง <laughs> เดี๋ยวนะ ดูปังนะ อุ้ยทุกคนเป็นรูปปากเลย <laughs> เห็นไหมพอเราเตาะเสร็จปุ๊บพอมันแตกโป๊ะเราก็เอาปากขมิบอัพมันก็จะอยู่อย่างนี้ นะมันก็จะอยู่แต่มันใหญ่มากไม่ได้นะถ้าที่แม่พุทธจับมันไม่น่าจะใหญ่กว่านี้เยอะเดี๋ยวมันจะแตกก็เลยให้ทุกคนดูประมาณนี้ก่อน ใช่ไหมแต่น้องพิงน่าจะเตาะไม่ได้ต้องแต่เนี้ยต้องจับแบบทนุถนอมนะทุกคนมันไม่เหมือนกับลูกโป่งที่เราเป่าแบบตามงานอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ลูกโป่งแบบนู้นนะ
ดูนะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์มันจะแบบ
ลอยได้ด้วยนะ
บอบบาง
เอา
ต้องทนุถนอม
ลอยได้ด้วย
มันลอยได้ด้วยน้องบอกมันลอยได้ด้วย นี่มันไข่ไดโนเสาร์ปะเนี่ย
อันนี้
อ๋ออย่าให้ติดผมนะ <laughs> ติดผมแล้วมันก็จะค่อยๆเซาะออกมาแหละ
มันจะคล้ายๆสลาม
ไม่รู้
อ่ะลองให้น้องพิมพ์ลองเป่าดูแค่นั้นพอ
เดี๋ยวเราจะให้
พอละพอละแค่นั้นพอละอ่ะ
เด็กปัจจุบันเป่าดูไหนเทคนิคของแม่ที่สอนเมื่อกี้ <laughs> โอ้ไหมโดนน้ำลายจุ้มๆให้มันมาห่อด้วยกันมาอยู่กันแบบเป็นรูปร่างอยู่ตรงปลายหมุนอย่ากัดนะ
หมุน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 
อย่ากัดนะหมุนอมแล้วก็หมุนให้น้ำลายชุ่มๆเอาออกมา
หมุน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  เออ
ลองดูถ้ามันเป็นมนๆแล้วเท่ากันแล้ว
อ่ะแล้วเป่านะ
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย <laughs> ออกแรงนิดนึงออกแรงนิดนึง มันต้องใช้กำลังภายในทุกคน
โอ้
โอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วจับมือจับด้วยประคับประคอง
ออกแล้วออกแล้ว
ใหญ่ได้อีกเอาพอ
พอ
เอามืออยู่ตัวเป่าอีกนิดนึงเป่าอีกนิดนึงมันแฟบมันแฟบคือลูกโป่งนี้จะต้องเป่าตลอดทุกคน
อ่า อ่า แม่ก็ดึงออกมาโอ้
ไม่งั้นมันแฟบเอาเป่า
มันใครจะเลยขาเลยอ่ะ
เฮ้ยอยากเอาใหญ่แบบนี้
โอ้มันรั่วของพี่พิมพ์มันรั่ว
อ้าว
ถ้ามันรั่วเราก็มาห่อด้วยกัน
เออ
ได้
มันเยอะ
เราต้องค่อยๆเตาะ
เฮ้ย
ค่อยๆเตาะ
มีตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ของพี่พิมพ์ที่มันเล็กอ่ะเพราะว่าไอ้เนี้ย
เออ มันน้อย
มันน้อยกว่าไงทุกคนถ้ามันน้อยกว่าเหมือนที่แม่พูดบอก
ได้นี่ที่
ถ้าน้อยกว่ามันก็จะเล็กกว่า แม่พูดดูดิ
ไอ้แม่ต๊อแม่ต๊อแม่ต๊อเป่าหน่อยแม่ต๊อเป่าหน่อยแม่ต๊อเป่าหน่อยทำได้ไหม
พ่ออยากเตาะ อ๋อ พ่อตาย พ่ออยากเตาะนะทุกคน แม่พูดจะให้ดูพ่ออยากเตาะ นี่เลยแปลว่าสมัยที่พ่อเด็กๆอ่ะผู้ชายก็เล่นได้นะ ผู้ชายก็เล่นได้เหมือนกัน
เออโอ้ย
<laughs> ว่าตอนฉันนี่แหละที่แม่พุทธบอกตอนแล้วบางทีมันพังได้
ของว่าลูกใหญ่
<laughs> นี่ทุกคนดูดิ มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะของพ่อของพี่พิมพ์จากไข่อะไรไข่ไดโนเสาร์เป็นไข่ไก่แล้ว เออก็จะเล็ก
ของหนูว่าเป็นไข่ไดโนเสาร์
อ๋อของหนูเป็นไข่ไดโนเสาร์อยู่
มาได้ไหม
อ่า
มันก็ ช่วยให้สนุกได้ช่วยให้สนุกได้
พี่หนูจะเอาอีก
โอเค
สมัยเมื่อก่อนมันก็จะมีหลายสีนะ
อือ
มันไม่ใช่ว่ามีแต่สีนี้นะทุกคนมันไม่ใช่มีแต่สีแดงๆนี้นะสีชมพูนี้นะเมื่อก่อนสมัยสีเหลืองๆก็มีนะออกเหลืองๆมันจะมีสีเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
เนี่ย
โอเคเรารีวิวให้เพื่อนๆดูครบทุกอย่างแล้ววันนี้ สนุกกันไหมเอ่ยและอ๋อสนุกแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าดูสิว่าเราจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆดูกันอีกสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนนะ
ชอบ
แล้วไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ
วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์
กดไลค์อย่าลืมกดแชร์อ่ะกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กิ้งสวัสดีขอบคุณค่ะ